สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับ5คู่ครับในคืนวันพุธที่ 10 กันยายนนะครับเราไปเริ่มกันในคู่แรกครับในเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นฟินคัพรอบรองชนะเลิศนะครับฟุตบอลถ้วยของฟินแลนด์นะครับ QBS ครับเจอกับ FF ยาโลนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมครับถือว่าพอๆกันนะครับในช่วง 5 เกมหลังสุดครับโดยทางด้าน QBS ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับส่วนยาโลนั้นชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับผลงานถือว่าใกล้เคียงแต่ถ้าดูจาก Head to Head แล้ว QBS นั้นดีกว่านะครับใน 4 เกมหลังสุดเนี่ยเป็น QBS ชนะถึง 3 เกมครับแล้วก็เสมอเกมเดียวครับเกมนี้ในบ้าน QBS ครับเป็นบอลถ้วย แล้วก็เชื่อว่า QBS ก็น่าจะใช้ความได้เปรียบครับเอาชนะทางด้านยาโรได้ครับ2-0ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกครับของบอสเนียนะครับเกมระหว่างซินสกี้โมสตาร์ครับเจอกับทางด้าน FK ซาเยโวครับโมสตาร์นั้นถือว่าเป็นทีมที่ผลงานโดดเด่นครับโดยเฉพาะในเกมยุโรปนะครับพวกเขาเล่นฟุตบอลรอบคัดเลือกได้ ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากครับเป็นทีมดาวรุ่งพุ่งแรงครับทีมหนึ่งที่ ทำเป็นที่รู้จักกันในยุโรปในฤดูกาลนี้ในรอบคัดเลือกนะครับซาเยโวนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับคู่นี้ตารางคะแนนครับหลังจากที่เปิดฤดูกาลของบอสเนียมานะครับก็เป็นทางด้านของไซโวครับที่ถือว่าแข่งมากกว่านะครับแล้วก็ผลงานคะแนนนั้นดีกว่าครับส่วนโมซานั้นพวกเขาไปเน้นในเกมฟุตบอลในระดับคัดเลือกของยุโรปมากไปนะครับก็ทำให้แข่งน้อยกว่าถึง 2 เกมนะครับแล้วก็ตามครับถ้าดูจาก head to head ที่ผ่านมาโมสตาดีกว่าครับเกมนี้ก็เชื่อโมสตาน่าจะกลับมาทำงานได้ดีครับเปิดบ้านน่าจะเอาชนะทางด้านซาเยโวได้ครับ2-0ครับคู่ต่อมาครับทางด้านมิโลนาริออสครับจะเจอกับดิปอร์ติโวปาสโตครับคู่นี้เป็นพรีเมร่าเอของโคลัมเบียนะครับเล่นกันในเวลา 7:30 ครับตอนเช้านะครับของเช้าวันพฤหัสบดีครับโมลานิออสนั้นถือว่าเป็นผลงานถ้า head to head นั้นถือว่าดีกว่านะครับดีกว่าดิปอร์ติโวปาสโตครับก็ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าดูผลงานในลีกแล้วปาสโตมีคะแนนที่ดีกว่านะครับแต่ว่าก็ดีกว่ามิโลนาริออสแค่คะแนนเดียวครับเกมนี้ก็ยังมองว่ามิโลนาริออสครับเจ้าถิ่นก็มีโอกาสครับที่จะเฉือนเอาชนะปาสโตได้ครับ1-0 คู่ต่อมาครับฟูมิเนเซ่ครับจะเจอกับด้านไบเอียนะครับฟูมิเนเซ่นั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานดีครับในลีกแต่ว่าบอลถ้วยนี่ก็เป็นบราซิลครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็เจอกับไบเอียเกมนี้ก็ถือว่าสูสีครับไบเอียไม่เป็นว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ว่ามาเจอกับฟูมิเนเซ่ที่ไรก็ทำงานได้ดีนะครับเกมนี้ก็มองว่าทางด้านไบเอียที่ได้เปรียบจากเกมแรกนำอยู่1-0นั้นก็น่าจะพยายามที่จะเน้นเกมรับไว้ก่อนครับและน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับ1-1 คู่สุดท้ายครับโครินเทียนกับอาตเลติโกพาราเนเซ่ครับก้อนนี้เป็นบราซิลครับรอบก่อนรองชนะเลิศเช่นเดียวกันครับในเกมแรกโครินเทียนชนะมา 1-0 ครับเกมนี้เล่นในบ้านโครินเทียน head to head ดีกว่าครับฟอร์มหลังโครินเทียนก็ถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องนะครับเกมนี้ก็มองว่าโครินเทียนก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอาตเลติโกพาราเนเซ่ไปครับ1-0ครับและนี่ก็คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ